12 เมนูไข่ พูดภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับเมนูไข่กัน รับรองว่าจำง่าย ใช้ได้จริง ไปดูกันเลย ส่วนที่ 1 ไข่พื้นฐานที่ต้องรู้ เริ่มจากเมนูที่เราทานบ่อยที่สุด 1 FRIED EGG ไข่ดาว Can I have a fried egg, please? 2 BOILED EGG ไข่ต้ม I'd like two boiled eggs for breakfast. 3 OMELETTE ไข่เจียว Thai-style omelette with fish sauce ส่วนที่ 2 เมนูไข่สไตล์พิเศษ มาดูเมนูที่น่าสนใจกันต่อ 4 POACHED EGG ไข่ดาวน้ำ เทคนิคการจำ Poach แปลว่า ต้มในน้ำเดือด 5 SCRAMBLED EGG ไข่คน เทคนิคการจำ Scramble แปลว่า คนให้ยุ่ง 6 STEAMED EGG ไข่ตุ๋น จำง่ายๆ Steam เท่ากับนึ่ง ส่วนที่ 3 เมนูไข่แบบไทยๆ 7 SALTED EGG ไข่เค็ม 8 CENTURY EGG ไข่เยี่ยวม้า 9 Pan fried eggs with toppings ไข่กระทะ 10 GRILLED EGG ไข่ปิ้ง 11 Fried boiled egg with tamatind sauce ไข่ลูกเขย 12 STUFFED EGG ไข่ยัดไส้ ส่วนที่ 4 Tips ประโยคเด็ดที่ต้องรู้ How would you like your eggs? Sunny side up, please. Over easy. Well done. และนี่คือ 12 เมนูไข่ที่ควรรู้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับสาระความรู้ดีนี้ต่อไปนะคะ